เอามึงบ่ทันอิ่มบ่หำเอาไป อันนี้คือเจ้าจ๋อ
ว่าลิงในการ์ตูน
หนาวไหมจ๊ะ เราจะไปให้อาหารลิงนะครับมานี่มานี่ลูกๆเลยนะ
<laughs>
ดี
อุ้ยนี่
นิ่งๆก่อนนะทุกคนนิ่งๆนะ
<laughs> มันแย่งกันมันตีกันแล้ว
มา ลูกมา
ไอ้อีท
อยู่ทำไมนะ
<laughs> มันตีกันแล้ว
อย่าญาติกันอย่าญาติกัน โอ้ยหมูนิ่งไงเอาบอกโบ้ไป ไปอีกที เอาบอกเขียวเอาไป อีแดงอีแดงอีแดงไว้เอาไปลูกไปอย่ากัดกันไอ้โบ้เอาไป
ไปเข้าไปเอาอันนึง
อีนิ่งเอามาไม่เอาพี่ไม่ให้ได้นะ
ไอ้ไม้นะไอ้ไม้นะ
มาอีเดียง มา
เรา
เดี๋ยว เอาไปพูดบักลาโอ้ย ไอ้ย่านนี่ซื้อหลายกะติกอยู่ด้วยบัด มาเอามาไป
ไป
นิสัยดีมากเลยเดี๋ยวพี่ซื้อให้เอามาครับไป
เออมันบ่แย่งเนาะ
ไปหามา
อย่าแย่ง
อย่าแย่งกันนะ อย่ากัดกัน เจ้าคือกินหลายเลยไอ้แบ่งผู้อื่นนั่นไง ไอ้ เอาไปพูดเอาทำไป สู้ไป เจ๊เจ๊เจ๊รับเอา เอา เออลิงที่นี่นิสัยดีป่ะ
เออมันไม่แย่งเนาะ
เฮ้ยน่ารัก
ดูดิ
อย่ากัดกันนะ สนุกดีอ่ะ อุ้ยอย่านะ อย่าบอกโบอย่า
ไอ้โบ้กินสองรอบแล้วนะ
กินหลายรอบเลยนะทุ่มตัวยังไงไป
<laughs> ไอ้ตัวน้อยๆนี่นี่
ป้าอยู่ไหนวะ
นี่ข้างเจ้านี่น้อยๆนี่นั่ง
ไม่พอใช่ไหม
ตามหมอๆอยู่นี่
เอาอีกเหรอ พอแล้ว
เออพอแล้วอุ้ยบอกลาบอกลามันอันตัวมันสิกัดไอ้ไปโอ้ยอย่าญาติกัน เออไปกูย่านมึง ไป
<laughs> นี่น้อยๆนี่
เอาหลานไป เอาหลานไปนี่หน่อย
เนี่ยลูกหลานหมอคงนั่นเลยเนี่ย
เออหยุดหยุดอย่าญาติกัน เอา
ไปได้ยังได้ยัง
เอาไหมเอาไหม
เอามันคือย่าน
โอ้ยตกใจหมดกูตกใจหมด เอามึงบ่ทันอิ่มบ่หำเอาไป ได้ไปละเอาไปอย่าญาติกันเด้บอกแม่สุเด้
เออนี่มาไม่ได้เข้าแถวอ่ะ
เข้าแถวดิบักเด้งมึงบักดื้ออีกแล้วบักห้าดากแดง
บักนี่อีกแล้ว
เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะไปโน่น
ต้องเข้าแถวดิ
ไป
มา ไอ้ว่ามา
ไปเข้าไปเอาไป
ไอ้บื้อมา มาอุ้ยลูกละ
เรื่อยคัปเปอร์แล้ว
อย่า
ก็ขาคัปเปอร์แล้ว
<laughs> ไปปุ้น
เฮ็ดดีๆเด้
ไอ้ยีนโยนมาเนี่ยอันหนึ่ง
ไป ไป
<laughs> เอา
อุ้ย เอามานี่บักเด้ เอา
กินอะไรวะ
ไม่ต้องงีกแงงคิ้วใส่ฉัน บอกอันนี้สวดลวดคักมึงนั่น สวดลวดก็งงพวกเอา
<laughs> มันรอบสองแล้ว
โอ้ย
<laughs>
เขานี่ยังมาสวดลวดครับ เอานี่ ผู้ใดมาท่านได้เอาบอกได้บอกเอ้า อย่าหยาดมูโอ้ย เขากับประกล้ามาเนาะ
ตัวเล็กอะไรตัวเล็กอ่ะเนี่ย
แต่
เนี่ยข้างหลังเนี่ย
<laughs> อย่าหยาดมูบักบึ้งสวดลวดไง
<laughs>
เอ้า มูว่าโลกน้องมาทางใดอยู่
บักนี่อีกแล้ว
อีกแล้วมึงอีกแล้วบ่ ผู้ใดมาทำได้ขามาแล้ว
นี่เด้
โอ้ไหม เอ้า
เก๋เก๋
อย่าหยาดกัน
มันมาเคลียร์ให้ข่อยอีกแล้วไอ้อีด ไอ้อีด
เอาอีกบ่เอาแล้ว บ่กัดบ่กัด
อย่ามึงของกูหยังเดียวนี่
ผู้ใดมาทำได้
ซุ่มนี่
อีนี่สวดลวดคักมึงโอ้ย แมงบ่สั่งสอนบ่
บักนี่อีกแล้ว
เอาบักห้าเนี่ยเอาหลายๆเอา
บัก
ห้าข้อตายได้ไหมไปแล้วพุ่น
บักนี่อีกแล้ว บักเดียวเดียวนี่
ใครยังไม่ได้
อันนี้ตัวมีลูกนั่น
ใส่
นั่นนั่นนั่นตัวมีลูก
มา โอ้ดูดิเปิ้ล มันย่าน สวดลวดเนาะโอ้ยเอาล่ะ ไปเอาบักนี่
เออ หลังเจ้า
ใส่
นี่
ฮะ
ยำอยู่บ่ทันเช้าอยู่
ยิ้มไปบักนั่น
ตัวน้อยๆแหม
ไหน
ตัวเอาเห็นตัวน้อยๆแหม
เอาบอกกูคือไม่เคยเห็นมึง เอาฉันเอา โอเค
นี่เนี่ยตัวน้อยๆเนี่ยนะมาแล้ว มันย่านตัวใหญ่อันนี้แหม ตัวใหญ่ญาติมันแหม
บอก ไหนอ่ะ
นี่จังซี่แหม
เอาไปเร็วเร็วเอาเลยเอาได้
มาอีกแล้ว
โอ้ยเอาอยากได้เอา สวดลวดออกแต่หัวอยู่
เออ
เอาไปเอาเร็วได้เอา น้ำกันเอาตายตายสู้ตาย
<laughs>
เอาเนี่ย มาเอาเร็วๆมา
มาใหม่ตัวเนี่ย
อะไรนี่เหรอ โอ้บอกสวดลวดไงตอนนั้น นี่กูจำได้เลยดินมเล่ๆดิ แซ่บบ่ แซ่บบ่ มันบ่เยิงบ่ล่ะ
ข้าวโพดบ่สุกเด้
เอาบ่เอาอีกบ่ แซ่บอยู่ด้วยเนาะ
นิ่มไหมมือนิ่มไหม
มาจับดูดิ บอกสวดลวดด้วยนี่จำมันได้นี่ด่างแดงๆนั่น
มีแตงโมแจก
เอา สิมากัดกูแม่ง เอานั่น
โยนไป
อ่ะ โอ้เบ้อมึงเอา3-4อันแม่บอกสวดลวดแม่
บักนี่
โอ
บักนี่กิน้หลายเลยวะ
แมงบ่เคยกินกับโพดบ่เอ้า เอาอีนี่กูสิเมื่อแล้ว เอาล่ะเอาบักขามโป่ง มาเอา มาเอาแม่
โยนให้มันเถอะ ข้อมันเป็นหยัง เออมันก็เป็นซุโตอะ
เอานี่ละเอามาเอา มาเอา ยิงอีกเอาไปมึง เอา กูสิเมื่อแล้วล่ะไปแล้ว